เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวหมายครับ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเซียนแต๊กเพชรบ้านกาศแพร่นะครับ
นี่แหละตัวหมายครับ FC ครับ
ขอขอบคุณครับ
วันนั้นเอาเจ้ามีชัย ของเก่งมาเก่งไม่ได้ตัวครับ วันนี้เอาเจ้าด่างไอ้ด่างลพบุรีมาครับ ด่างก็ ไม้หนึ่งไม้สองเล่นมาไม้นี้ไม่เล่นแต่ก็ได้ตัวครับไม่รู้เป็นอะไรมัน ไม่รู้มันกลัวอะไรครับ พอขึ้นไปแล้วบิน โหนพะเนียด ไม่เล่นมีครูใส่แป๊บเดียวครับนอกนั้นก็ไม่เล่น มันไม่รู้มันกลัวอะไร ตัวนี้ขนาดเจ้ามีชัยยังไม่ได้ตัวนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูครับ ว่ามันเป็นยังไง แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวหมายครับ วันนั้นจะมีชัยมาไม่ได้ตัวมันครับ วันนี้เจอเจ้าด่างครับ ไอ้ด่างก็ไม่เล่นไม้นี้ไม่รู้มันกลัวอะไรครับ บิน โหนพะเนียด ไม่สู้ไม้นี้ ก่อนหน้านี้เล่นดีครับไม้นี้ไม่เล่นไม่รู้มันกลัวอะไรอะ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน พอขึ้นไปสายไฟแล้วก็โหนบิน ไม่รู้มันตกใจอะไร นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดุดันมากครับวันนั้น เอาเจ้ามีชัยมา มันไม่ยอมเหยียบครับวันนั้น มากับเก่งฮะวันนี้ มาแป๊บเดียวเหยียบครับวันนี้ ไม่รู้มันเป็นอะไร ครับ เดี๋ยวจะ เอาออกมาให้ดูครับว่า มันจะเป็นยังไงครับแป๊บหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวครับ ไม่มืดจัง นี่ครับ นี่ครับ ครับ มาตาม เอาเร็ว เมื่อกี้ไม่สู้ เดี๋ยว ด่างลพบุรีครับ ไม้นี้ไม่ค่อยร้องครับแต่ก็ได้ตัวครับตัวหมายนะครับ แจ๋ว ขึ้นสายไฟเมื่อกี้มันตกใจอะไรไม่รู้ครับ กลัวพะเนียดกลัวอะไรไม่รู้เป็นกลางทุ่งนาครับนี่ครับ กลัวครับ ครับติดตามชมไม้ต่อไปครับ